CHANGAN อัปเกรด line-up ในประเทศไทย เร่งเครื่องกลยุทธ์ In Thailand for Thailand เคลมใช้ชิ้นส่วนในประเทศกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อีก เจ็ด โมเดล อีกหนึ่งแบรนด์ยานยนต์จีนนะครับที่รุกตลาดประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ CHANGAN โดยหลังจากที่ CHANGAN แยกตัวออกจากบริษัทแม่นะครับก็เริ่มมีการปรับองค์กรให้มีความคล่องตัวมากขึ้น รวมถึงในประเทศไทยนะครับก็เริ่มรุกตลาดด้วยกลยุทธ์ In Thailand for Thailand เช่นเดียวกับแบรนด์ยานยนต์หลายๆแบรนด์ที่ไปทำตลาดในประเทศจีนนะครับก็ใช้กลยุทธ์ In China for China เช่นเดียวกัน รวมถึงกลยุทธ์ China Speed โดยกลยุทธ์เหล่านี้นะครับก็เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นในระยะยาวต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศ ซึ่ง CHANGAN ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ลงทุนในประเทศไทยกว่าหมื่นล้าน ในการสร้างฐานการผลิตแห่งแรกนอกประเทศจีน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตระดับภูมิภาคสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ และโรงงานของ CHANGAN นะครับยังสร้างงานใน supply chain แล้วกว่า สองหมื่น ตำแหน่ง ซึ่งพนักงานของ CHANGAN มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย ใช้ชิ้นส่วนและอะไหล่ที่ผลิตในประเทศไทยนะครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งเป้าเพิ่มเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองห้าเจ็ดสาม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตรถยนต์จีนที่เข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยนะครับก็เริ่มจะมีการเคลมตัวเลขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชิ้นส่วน หรือแม้กระทั่งการจ้างงาน ที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวเรื่องของทุนจีนศูนย์เหรียญค่อนข้างมาก ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็คงจะมีการตรวจสอบกันอีกครั้ง และอีกหนึ่งก้าวของโรงงาน CHANGAN ในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือการส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ deepal เอส ศูนย์ ห้า กว่า หนึ่งพัน คันที่ผลิตในประเทศไทย ไปจำหน่ายที่ยุโรปภายในสิ้นปีนี้ และตั้งเป้าให้ CHANGAN เป็นแบรนด์ top three ของบริษัทที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทย ภายในปี สองห้าเจ็ดสาม และขยายตัวแทนจำหน่ายกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ อบรมทักษะช่างไทยเพื่อรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่และการออกมาแถลงข่าวของ CHANGAN ครั้งนี้ในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นการมาพร้อมการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่อย่าง deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่มีการอัปเกรดสมรรถนะนะครับ โดยเฉพาะจุดสำคัญในเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งเปลี่ยนจากแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เป็นแบตแบบ แอล เอฟ พี ขนาดความจุ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ สาม ซี นะครับสำหรับ ดี ซี Fast Charge จาก แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลวัตต์เลยทีเดียว ช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่ ลดการโคลง และการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น ปรับ detail เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ในส่วนของ body ไม่ว่าจะเป็นตัว Splitter Skirt และ Diffuser พร้อมล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ รวมถึง warranty นะครับ มีการปรับลดลงจาก แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร เหลือ warranty ตัวรถนะครับอยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันจาก แปด ปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เหลือ warranty แปด ปีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าระยะทางที่รับประกันนะครับเหลือเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนราคาก็มีการปรับให้ถูกลงนะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และสิทธิ์ Early Bird นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคู่แข่งยังมีค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ที่ปรับโฉมมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hyptec เอช ที ที่ตอนนี้ก็ปรับราคาลงมาแล้วเช่นกันนะครับ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านสองแสน บาท หรือแม้กระทั่ง byd Sealion เจ็ด นะครับ ซึ่งเมื่อวานทางเราก็ได้พูดเรื่องของ byd ที่ประกาศว่าไม่เล่นสงครามราคานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับหั่นราคา byd หลายๆรุ่นกันอีกแล้ว แถมหั่นราคาค่อนข้างหนัก ซึ่งก็ไม่แน่ว่า byd Sealion เจ็ด นะครับ อาจจะมีการหั่นราคาหลังจากนี้ รวมถึง mg im six รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คิดว่าอาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญใหม่ๆ มาแข่งกับรุ่นนี้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็เป็นปิกอัพขุมพลัง อาร์ อี อี วี อย่าง deepal Hunter เค ห้าสิบ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นการอัปเกรดจากรุ่น Plus ที่จำหน่ายในไทยก่อนหน้านี้ โดยมีการเพิ่มชุดแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟสปอตไลท์บนหลังคาสไตล์ออฟโรด sport bar ราวที่กระบะท้าย ราวหลังคา แผงกันกระแทกใต้ท้องรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ ยางแบบ all terrain สีภายในห้องโดยสารโทนใหม่ รองรับระบบ วี ทู แอล สูงถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เลยนะครับ โดยราคาของรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากรุ่นปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และอีกหนึ่งรุ่นจาก Avatr นะครับ นั่นก็คือ Avatr หนึ่งหนึ่ง Royal Edition ที่มีการปรับระดับความหรูหราเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น จาก Avatr หนึ่งหนึ่ง รุ่นเดิม โดยมีการปรับแต่ง detail คล้ายๆกับ Avatr หนึ่งสอง Royal Edition ที่ขายในประเทศจีนนะครับ ซึ่งความหรูหราของ Avatr หนึ่งหนึ่ง Royal Edition เริ่มตั้งแต่สีของตัวถังแบบ Two Tone ตัดด้วยเส้นสาย Platinum Silver และสัญลักษณ์ Royal Edition ปรับล้อ Forged ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วที่จะช่วยลดน้ำหนัก และปรับกันชนดีไซน์สปอร์ต ส่วนความพรีเมียมภายในห้องโดยสารสำหรับ Avatr หนึ่งหนึ่ง Royal Edition นะครับ ก็จะเป็นห้องโดยสารแบบ First Class ตกแต่งด้วยกำมะหยี่ หนังนัปป้า เกรดพิเศษ เบาะที่นั่งผู้โดยสารนะครับ เป็นแบบ Exclusive Seating Suite แบบ วี ไอ พี สี่ ที่นั่ง ด้านหลังมาพร้อมที่วางแขนกลางแบบลอยตัว รองรับฟังก์ชันนวด แปด จุด ในรูปแบบของ Zero Gravity Seat ส่วนฝั่งคนขับนะครับก็จะมีพวงมาลัยหุ้มอาคันทาราผสมกับหนังนัปป้า เกรดพิเศษ ติดตั้งหน้าจอ สาม หน้าจอ โดยมีจอควบคุม จอกลาง และจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Meridian ไฟ Ambient สองร้อยห้าสิบหก สีแบบ Dynamic และระบบน้ำหอมในรถ ส่วนเรื่องขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็มีการใช้ขุมพลังมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และไฮไลท์เด่นก็น่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่างแบบ Magneto Horological Damper ที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกับซูเปอร์คาร์อย่าง Ferrari และ Lamborghini โดยสามารถปรับความหน่วงของโช้คอัพได้ภายในเวลาเสี้ยววินาที เพื่อการควบคุมที่แม่นยำที่สุด พร้อมเบรกจาก Brembo ส่วนราคานะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผย ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการเปิดเผยในช่วง Motor Expo ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND